นิทานอีสป เรื่อง นายพรานกับสิงโต โดยสำนักพิมพ์ เอ็มไอเอส มีนายพรานกลุ่มหนึ่งออกไปล่าสัตว์ พวกเขาเห็นสิงโตแม่ลูกคู่หนึ่งกำลังเดินคอเคลียกัน เหล่านายพรานจึงพนันกันว่าใครจะล่าสัตว์เก่งกว่ากัน นายพรานคนหนึ่งอยากแสดงความสามารถในการยิงธนูให้เพื่อนดู เขาจึงพูดว่า เดี๋ยวพวกเจ้าดูนะ ข้าจะยิงสิงโตแม่ลูกคู่นั้นให้ตายพร้อมกันเลย หลังจากพูดจบ เขาจึงได้ง้างคันธนู และปล่อยลูกธนูเข้าใส่สิงโตแม่ลูกทันที หลังจากนั้นจึงค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แม่สิงโตที่กำลังจะสิ้นใจ จึงพูดกับนายพรานว่า เหตุใดเจ้าต้องฆ่าข้ากับลูกด้วย นายพรานตอบว่า เพราะข้าต้องการแสดงความเก่งกาจให้เพื่อนๆดูนะสิ แม่สิงโตจึงย้อนถามกลับไปว่า ถ้ามีสิงโตดุร้ายตัวอื่น เข้าไปทำร้ายลูกเมียของเจ้าบ้าง เจ้าจะรู้สึกอย่างไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา Bye bye, see you again tomorrow.